สวัสดีครับมาแบบด่วนๆครับหนึ่งท่านเข้ามาครับเข้ามาทักทายกันครับ วันนี้ก็มีวาระพิเศษ กำลังจะลองของเล่นใหม่ให้ทุกท่านได้ชมกันก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างครับเพราะว่ายังไม่รู้เลยไม่เคยเล่นครั้งแรกเหมือนกันก็กดกล้องไลฟ์เลยครับ คือพลาดก็พลาดครับแล้วจะได้มาหาสาเหตุว่าพลาดเพราะอะไรนะครับจะได้เห็นกันจริงๆว่าเราก็ไม่ต้องมานั่ง เขาเรียกอะไรดีจัดฉากครับ เราทำไลฟ์สดเราก็ไม่ต้องการจัดฉากก่อนครับเรา ลอง test ลองไลฟ์เลยครับประเด็นวันนี้ครับ มากินเมนู-86 องศา Dirty Coffee กันที่โชว์รูมแฟชั่นฉะเชิงเทราได้ฟรีๆแล้ว ถ้าเรา test ในไลฟ์สดอันนี้ผ่านนะครับเมื่อกี้ผม test กันด้วยการเทนมเฉยๆลงไปที่แก้วก็โอ้โหนมอร่อยเลย แก้วแรกนี่นมอร่อยเลยครับเป็นวุ้นเลยครับแต่ว่ายังไม่ได้สกัดกาแฟลงไปเดี๋ยวหล่อเล็กเขากำลังหาเบอร์บด ส่วนสัดส่วนการชง dirty เดี๋ยวค่อยมานั่งหาสูตรกันครับว่านมเราใส่นมสดไป120 ml นะครับมาตรฐานแล้วก็ เดี๋ยวสกัดกาแฟลงที่กี่ ml ค่อยมานั่งหาสูตรที่อร่อยที่สุดกัน แล้วก็เดี๋ยว ถ้ามันมีสูตรที่มันมี เผื่อความเข้มข้นหวานมันเพิ่มในเมนูที่เป็นแบบหวานและไม่หวานเดี๋ยวก็มานั่งเล่นกันอีกครับผมกำลังหาสูตรชงที่ เรียกว่าอะไรดีล่ะ เรียกว่าถูกอกถูกใจกับคอ dirty ครับเราเองก็ คิดว่าเจ้าตัวเครื่องมือเครื่องไม้ที่เราสั่งผลิตมาใหม่สำหรับทดสอบเนี่ย ที่เราใช้คำชื่อว่า Eileen -86 องศา Freezer นะครับพูดง่ายๆคือมันคือตู้แช่ที่สามารถทำอุณหภูมิได้-86 องศาครับหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าใครรู้ว่าอุตสาหกรรมเครื่อง เย็นตู้แช่เนี่ยการจะหาสเปคแบบนี้ในเมืองไทยเป็นเรื่องยากมากนะครับตอนนี้เขาอยู่ที่-82 องศานะครับเพราะว่าตอนนี้มันมี ของอยู่ข้างในแก้วแล้วผมใส่ไปสัก ประมาณสัก1โหลครับ ตู้นี้สามารถใส่แก้วได้สัก 40-50 ใบเลยหรือจะวางมากกว่านั้นก็ได้เรายังไม่ได้ลองนะครับดังนั้นถ้าท่านจะขายวันหนึ่งสัก100 200 300 แก้วสบายๆเลยหมุนเวียน ล้างแก้วมาแช่ต่อสลับกันไปโซนแล้วก็หยิบ ไปเสิร์ฟเมนู dirty กันใหม่นะครับเดี๋ยวดู workflow ว่าเป็นอย่างไรก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันเมื่อกี้เราลองแค่เทนมยังไม่ได้ลองสกัดกาแฟลงไปนะครับเดี๋ยวมาดูกันชัดๆด้วยกันถ้าพลาดก็คือพลาดครับเราเล็กกำลังหาเบอร์บดอยู่กับเครื่องชง Eileen เทอร์โบตัวนี้ครับ แล้วก็เห็นกันชัดๆว่า เราจะสกัด dirty ไปโดยที่ท่านไม่ต้องแช่นมอ่ะพูดง่ายๆนมมันอยู่ในห้องตู้แช่ตู้เย็นหลังบ้านเราปกติเนี่ยแหละครับเราก็แช่ไว้หลังบ้านนะครับปกติถ้าใครรู้ว่าเบอร์ dirty เนี่ยเป็นเมนูที่จะต้องแช่นมไว้ในช่อง freeze ก่อน15 ถึง 20 นาทีเลยซึ่งมันเป็นกระบวนการที่ยุ่งยากแล้วก็ไม่สามารถขายได้ปริมาณเยอะๆในแต่ละวันนะครับแล้วลูกค้าไม่มีใครอยากรอถ้ามากันหลายๆคนมีแค่คนเดียวสั่ง dirty คนอื่นสั่ง อเมริกาโน่สั่งลาเต้เย็นเนี่ยกินหมดไปแล้วยังเพื่อนที่สั่ง dirty ยังไม่ได้กินเลยครับดังนั้นเนี่ยถ้าท่านมีเครื่องมือเครื่องไม้ตัวเทคโนโลยีตัวใหม่ที่เรานำเสนอวันนี้เนี่ยนะครับในไลฟ์สดเราทำไลฟ์สดเมื่อวาน unbox ไปท่านเห็นแล้วแต่ว่าท่านยังไม่เห็นกระบวนการทำงานมัน เราหาที่ติดตั้งที่มันอยู่ในบ้านก็จะรกขึ้นเหมือนกันครับบ้านรกขึ้นไปอีกเยอะหน่อยเหมือนกันตู้นี้ก็มาอยู่ตรงหน้าประตูบ้านเลยแต่ว่าก็หลบไว้มุมหนึ่งนะครับ ก็ทำอุณหภูมิได้ถึงลบ86องศานะครับก็อยู่ในช่วงเล้ง80กว่าองศาขึ้นไปเนี่ยถือเป็นเรื่องสุดว้าวมากแล้วในยุคปัจจุบันนะครับกับเทคโนโลยีที่ราคาไม่ถึงแสนนะครับแล้วท่านก็จะสามารถที่จะ ทำอะไรดีทำเมนู dirty ได้แบบไม่จำกัดอ่ะพูดง่ายๆไม่จำกัดเอาครับลองดูกันสดๆเลยผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าตายังไงเมื่อกี้เราเทเฉพาะนมยังไม่ได้สกัดกาแฟเอามาดูด้านในเนี่ยครับ ตัวแก้วมันแช่ไว้ที่ลบ80องศาอยู่ในนี้ครับห้องแช่แก้วเนี่ยแช่ได้หลายสิบใบเลยนะครับหน้าตาห้องแช่เป็นอย่างนี้ถ้าจะวางซอสหรือถ้าจะหาตะกร้ามาลองครับตอนนี้ ต้องใช้ ตัว ถุงมือที่เขาให้มานะครับเพราะลบระดับนี้มันดูดมือเราเดี๋ยวเราเลือดออกนะครับ ลูกชายผมเทนมลงไปสดๆเลยนะครับเทนมไปสดๆเลยนะครับเดี๋ยวแก้วมันจะเป็น ไอขึ้นมาเยอะมากแบบนี้ครับเพราะว่ามันออกมาถึงห้องอุณหภูมิปกติแล้วเนี่ยความเย็นที่มันลบ80องศามันเกาะเป็นน้ำแข็งอยู่รอบแก้วอย่างนี้เลยไหมฮะซึ่งท่านไม่ต้องไป แช่นมเลยนี่คือนมที่ดึงออกจากตู้เย็นธรรมดามาครับเดี๋ยวเจ้าลูกชายผมก็เรายังไม่รู้จังหวะเลยนะครับว่ามันต้องรอทิ้งไว้แป๊บหนึ่งไหมแล้วค่อยสกัดกาแฟนะครับ ขอดูหน่อยว่าจังหวะแรกเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ทำเลยเอาจริงก็ กดไลค์กันแบบไม่มีเตรียมกันเลยอยากจะให้เห็นกันชัดๆว่าเราก็ทำจริงจังแล้วเราก็ไม่มีมานั่งหลอกลูกค้าครับมาดูว่าตอนแรกที่แก้วขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่มีความเป็นน้ำแข็งเกาะขนาดนี้โอ้สวยนะเอาจริงๆนี่ นมมันเริ่ม เมื่อกี้ผมกินอยู่ข้างล่างเป็นวุ้นเลยข้างล่างตรงนี้ผมกินเฉพาะนมเปล่าๆไปมันเป็นน้ำแข็งวุ้นวุ้นอร่อยเลยนมหอมแล้วก็เย็นจัดมากๆนะครับพอลบระดับ80องศาแล้วโอเคครับลูกชายผมลองสกัด เจ้า กาแฟลงเลยว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเห็นกันพร้อมๆกันเลยแล้วเดี๋ยวผมจะกิน ดูว่ามันว้าวไหมอันนี้เป็น เมนูที่ไม่ได้ใส่ความหวานอะไรเลยครับใส่นมสดอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาหาสูตรชงอีกสักเมนูหนึ่งซึ่งมีความหวานกับมีครีม heavy cream ใส่เข้าไปให้มันมันๆเพิ่มเนี่ยในบางร้านเองอาจจะเสิร์ฟประมาณนั้นนะครับ เราจะสกัดประมาณ 40 ml ครับตามมาตรฐานเบื้องต้นนะครับไม่ได้ใส่เป็นริเซตโต้นะครับหรือไนท์ใส่เป็นริเซตโต้ เอาแค่20อ่ะลองแค่20ก่อนนะครับอันนี้ใส่เป็นเบอร์บดแบบอันๆเลยใช่ไหมนายจะเอาแบบ dirty ยุคแรกๆเลยใช่ไหม เบอร์แน่นไปไหม ก็จะเอาแน่นๆหยดๆเลยใช่ไหมอ๋อโอเคหยดแล้วนะครับ โอเคเราจะ ทำเป็น dirty แบบหยดๆนะครับเหมือนยุคที่ท่านได้เห็นกันในยุคก่อนหน้านี้ครับว่า dirty มัน เป็น 20 ml นะครับโอเคเอาแบบเข้มข้นเลย concentrate เป็นเขาเรียกอะไร ristretto shot นะครับแต่ว่าในต่างประเทศเขาเสิร์ฟเป็น 40 ml shot ครับนม 120 ml นะครับโอ้ดูดินมไม่ผสมกับน้ำแข็ง กับกาแฟเลยเนาะ นี่ท่านเสิร์ฟสบายๆเลยนะเนี่ย เสิร์ฟสบายๆเลยนะเดี๋ยวผมใส่ 20 ml นะครับ
ลอง15ดู
หรือลอง15ก่อนก็ได้นะครับ โอ้ทางนี้ถ้าเสิร์ฟได้วันหนึ่งเป็นหลายร้อยแก้วอ่ะนะครับเสิร์ฟได้วันหนึ่งหลายร้อยแก้วเลยมันยังไม่ผสมกันเลยเห็นไหมฮะสกัดลงไป อุ่นๆแบบนี้เลยโอ้น่ากินจริงไงเนี่ย นี่เป็นน้ำมันขึ้นมาเลยนะโอเคลูกชายผมอัดสัก15 ml ครับ อันนี้เอาเข้มข้นแหละขมๆเข้มข้น burn ๆเลยนะ โอเคแล้วมาเสิร์ฟดูกันครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงครับ นี่เป็นหน้าตา dirty ที่ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีนะเอาจริง หน้าตา dirty ที่ใช้เวลาไม่ถึง5นาทีนะถ้าท่านขายอยู่ในบ้านท่านหรือคาเฟ่เดิมๆที่ท่านขายกันอยู่เนี่ย ท่านใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 15-20 นาทีกว่าจะเสิร์ฟได้นะ โอ้นี่มันยังไม่ผสมกันเลยเนี่ย ว้าว แวะมากินกันได้ครับแวะมากินกันได้ครับผมก็ว้าวตื่นเต้นไปด้วยนะเนี่ย ผมก็ตื่นเต้นไปด้วยนะครับวันนี้คนคงได้เข้ามาดูกันสัก10กว่าท่านนะครับฝากแชร์ ไลฟ์สดนี้ได้ก็จะขอบคุณครับแล้วท่านสะดวกแวะมาทดสอบตัวเทคโนโลยีใหม่ที่เรานำเข้ามาตอบโจทย์กับคาเฟ่ขนาดใหญ่นะผมขอย้ำว่าคาเฟ่ที่อยากจะได้รายได้เป็นกอบเป็นกำจากเมนู dirty นี้แหละครับเมนู dirty นี่แหละครับต่างประเทศก็จะเสิร์ฟพร้อมช้อนเล็กๆอีกหนึ่งอันเพื่อที่ว่าน้ำแข็งข้างใต้ที่เป็นนมสดมันจะเป็นวุ้นอยู่ข้างใต้นะครับหรือถ้าจะคนอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าบางคนจะดูดดื่มเลยเขาดื่มยังไงวะไหน <laughs> ก็นานๆเราได้ดื่มทีแต่ว่าจะซดดื่มกันขมๆแล้วก็มันๆเงี้ยครับแต่ถ้าใครที่เคยดื่มคงรู้อยู่แล้วบ้างว่า dirty ก็วิธีการดื่มสไตล์ใครสไตล์มันนะครับ นมมันเป็นไงนะ เย็นเลยนะเย็นกว่าอุ่นใช่ไหม เย็นกว่าอุ่นป้าขอดื่มหน่อยเมื่อกี้ผมดื่มแต่นมไปแล้ว โอ้ก็ต้องเรียกว่ามันว้าวนะ ข้างใต้เป็นน้ำแข็งเลยครับข้างใต้เป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหมข้างใต้เป็นน้ำแข็งเลยนะเทนมไปข้างใต้เป็นน้ำแข็งเลยเห็นไหมครับ เนี่ย ดูดิว้าว ผมว่าท่านสนุกแน่เลยคาเฟ่ใหญ่ๆ ขายวันละ200แก้วนี่ผมว่าสบายๆนะ คือท่านเสิร์ฟเมนู dirty ได้ง่ายๆเพราะถ้าท่านทำคอนเทนต์แบบผมอย่างนี้แหละแล้วท่านก็เสิร์ฟเดี๋ยวผมดูดดื่มอีกสักแป๊บหนึ่ง ว่าผมว่ามันว้าวผมว่ามันว้าวโอเคโอเคแม่เป็นไปตามคาดหวังครับเพราะว่าต่างประเทศเขานิยมกันอยู่ตัวนี้ทางทีม partner เราต่างประเทศ เร่งผลิตมาให้เราเป็นตัวต้นแบบ1ตัวนะครับ ราคาล็อตจองพิเศษเดี๋ยวเรามา บอกประกาศกล่าวกันดูน้ำแข็งอยู่ที่นมว้าวโอเคเลยนะเนี่ย มากินกันได้แล้วครับเมนู Dirty ไม่มีผิดพลาดอะไรครับตาม ที่เราคาดหมายเลยว่า ต่างประเทศแนะนำกระบวนการมาเป็นแบบนี้แล้วก็ตัวเครื่องที่เป็น freezer ตัวลบ80องศาทำงานแบบนี้ ผมเลยกดกล้องไลฟ์สดๆให้ท่านได้เห็นกันแบบจะๆโดยที่ไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยเพราะรอบแรกเทไปแค่นมดูบรรยากาศว่านมมันเป็นยังไงเพราะลูกชายผมบอกให้มันยังไม่เป็นยังไงกลัวจะผสมกันเป็นลาเต้ ตกลงตอนสกัดไม่ผสมกันเห็นไหมครับสวยงามแล้วก็ค่อยๆย้อยลงมาเพียงว่าเดี๋ยวต้องไปดูสัดส่วนว่าอยากจะได้ ปริมาณกาแฟสักกี่ ml นะครับ ตั้งเบอร์บดให้มันเป็น match กับตามปริมาตรกาแฟที่ต้องการเดี๋ยวหาสูตรที่ลงตัวอีกรอบหนึ่งผมกำลังทดสอบสูตรกันอยู่ครับว่าเจ้า Dirty ที่เราจะเสิร์ฟให้คนได้มาทดสอบชิมกันเนี่ยมีสักกี่รูปแบบใส่หวานไหมใส่มันไหมหรือว่าเอาแค่นมสดเฉยๆลบ80องศาแล้วก็ เรา สกัดกาแฟลงไปเป็น Dirty พร้อมเสิร์ฟให้ท่านเลยนะครับแล้วรูปแบบการเสิร์ฟต่างประเทศก็จะหาถาดเก๋ๆครับแล้วก็มีการ์ดเก๋ๆอยู่ใบหนึ่งว่าลบ86องศา Dirty Coffee by Fae'Chan ก็ได้หรือ by ร้านคาเฟ่ท่านก็ได้ครับแล้วก็เสิร์ฟไปพร้อมกันแล้วก็ให้ช้อนเล็กๆที่เป็นช้อนไม้ไอศครีมเนี่ยครับ แนบไปด้วยเวลาพอเขาดื่ม นม Dirty ไว้ด้านบนแล้วข้างล่างมันยังมีเกล็ดน้ำแข็งที่เป็นนมอยู่ข้างล่างท่านจะคลุกผสมกันแล้วตัก ดื่มตักกินอีกรอบหนึ่งให้มันเข้มข้นหวานมัน อีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ เลยมานั่งทำไลฟ์สดแบบด่วนๆให้ท่านได้ชมกัน5ท่าน10ท่าน10กว่าท่านที่เข้ามาเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าท่านไม่ได้เป็น คาเฟ่ที่ขายเมนูนี้มาก่อนท่านอาจจะนึกภาพไม่ออกว่า มันจะช่วย กระบวนการยังไงบ้างก็ทำให้ไลฟ์สดเห็นชัดๆเลยคือ นมท่านแช่ไว้ในตู้เย็นปกตินะครับผมฉายภาพให้ฟังนะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรกับมันนมอยู่ในตู้เย็นธรรมดานะครับแล้วก็ท่านแช่แก้วไว้เฉยๆอะไรแก้วเปล่าๆล้างสะอาดๆมาอยู่ในตู้แช่ตัว freezer ตัวของ Eileen ตัวเนี้ยครับ มันทำอุณหภูมิอยู่ลบ80กว่าองศาเนี่ยนะครับหยิบขึ้นมาสักแป๊บหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นน้ำแข็งเกาะอยู่ที่ตัวแก้วเลยแล้วท่านก็เทนมลงไปตามปริมาตรที่ท่านต้องการนะครับว่าจะเอา100 120 ml แล้วก็เอาไปวางสกัดช็อตกาแฟที่เครื่องเอสเปรสโซ่ของท่านเลย แล้วท่านก็รอพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าด้วยถาดเก๋ๆการ์ดเก๋ๆแล้วก็อุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆที่ท่านจะเสิร์ฟให้มี story หน่อยหนึ่งก็เชื่อว่านะครับ เมนูนี้จะทำเงินให้ท่านนะครับ เราเลยทำให้เห็นชัดๆก่อนแล้วว่าอันนี้คือแค่ first time เลยครั้งแรกเลยที่ผมทำกันเนี่ยเพราะว่าครั้งแรกเราเทแค่นมสดไปดูว่ามันเป็นยังไงครับลูกชายผมก็ห่วงว่าไม่เห็นมันจะไอ้นี่เลยป้าเดี๋ยวมันผสมกันตกลงไม่ผสมนะครับทำให้เห็นช็อตแรกๆก็เป็นครั้งแรกพร้อมๆคนที่อยู่ในไลฟ์สดเหมือนกันนะครับสำหรับ-86 องศา Dirty Coffee แก้วแรกในเมืองไทยเลย แก้วแรกในเมืองไทยผมกล้าบอกครับเพราะว่าตัว ตู้แช่มาถึงเราเมื่อวานซืนนี้เองครับผมแกะกล่องกันเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เมื่อเย็นตอนค่ำก่อนค่ำที่ท่านเห็นผมทำไลฟ์สดแล้ววันนี้ก็ย้ายเข้ามาในบ้านเพื่อที่ว่าจะ ติดตั้งแล้วก็ ล้างแก้วแช่ไปให้เขาครับอันนี้ครับคือหน้าตาตัวเครื่องมือเครื่องไม้ที่จะทำเงินให้ท่าน ในการที่จะขายเมนู Dirty ได้เยอะๆผมมีไอเดียว่าจะเปิดบูธขายแค่ Dirty กับมัทฉะ Dirty แค่2เมนูเท่านั้น ไปเปิดเคาน์เตอร์กาแฟอาจจะเป็นตามงานหรือตาม exhibition อะไรก็แล้วแต่ครับ แล้วก็เสิร์ฟเฉพาะ เครื่องชงสเปควันละ100แก้วราคา ตัวที่ฮอตฮิตของเราที่สุดก็คือ Eileen อวังกาศ100 ถึง 200 แก้วรองรับสบายๆครับราคา 39,900 ครับ เป็นตัวนี้ครับหน้าตานี้เลยครับวันนี้ก็มีส่งมอบไปพร้อมชุดตัวบดนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้สเปคท่านรู้เลยว่ามันโดดเด่นที่สุดในตลาดแล้วนะครับเพราะว่ามันขายเป็น100ตัวไปแล้วไม่กี่เดือนนี้เองครับ ก็เรียนตามตรงครับ2หม้อต้มสเตนเลส rotary pump มี PID Control ตั้งค่า Pre-infusion ได้นะครับ แล้วก็ ตั้งอุณหภูมิ สกัดกับ steam แยกอิสระนะครับแล้วก็ ระบบดูดน้ำภายนอกแล้วก็ต่อน้ำทิ้งได้ด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับก็เชื่อว่าท่านต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมส่งข้อมูลให้นะครับราคาขอแจ้งไว้ในไลฟ์เลยครับคุณสุภกรนะครับ 39,900 บาทครับ สเปคแบบนี้ผมกล้าท้ายืนยันว่า มันโดดเด่นที่สุดแล้วเพราะท่านอาจจะไปโดนหลงประเด็นก็คือบางรุ่นราคา 30,000 กว่าบาทเหมือนกันมันเป็น thermo box 1อันแล้วกับหม้อต้มอีก1อันไม่ใช่เป็น boiler ทั้ง2อันนะครับ บางคนเขาเรียก thermo box ว่าเป็น boiler นะเป็น two boiler นะครับแต่ว่าเป็น two boiler แบบ thermo box 1แล้วก็ boiler สเตนเลส1บางยี่ห้อนี่เป็น boiler อลูมิเนียมด้วยตัวถูกๆเลยนะครับตัวนี้เป็น boiler สเตนเลส2 boiler เลยครับ boiler สกัดน้ำตัวปริมาณน้ำใน boiler อยู่ 500 ml boiler steam อยู่ 1 ลิตรเพียงพอที่จะสร้างแรงดันในการสกัดต่อเนื่องได้วันละหลักร้อยแก้วได้สบายๆแล้วก็เพียงพอที่จะสร้างแรงดันไอน้ำประ steam นมลาเต้ร้อนได้แบบสวยๆเลยนะครับตัวนี้ใช้ชื่อว่า Eileen เอวังกาดนะครับบางคนเรียกอวังกาดนะครับก็ แล้วแต่ครับแต่ว่าคือยังไงก็ตัวนี้ก็คือเป็นสเปคที่โดดเด่นที่สุดในตลาดครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับตัวนี้คุ้มค่าจริงๆครับคุณโยธินครับก็เรียกว่าขายไปหลายร้อยตัวแล้วของล็อตนี้ใกล้หมดแล้วเหลือไม่ถึง10ตัวล็อตใหม่เข้าอีก60ตัวเดือนหน้าครับ เดือนหน้าจะมาพร้อมของดีๆอีกเยอะเลยครับที่ผมบอกว่า เราจะเข้าสู่เทศกาลของดีราคาดีบริการเลิศ เราจะ ตอบแทนลูกค้าเราหลากหลาย product ที่จะเปิดตัวเปิดจอง ขอบคุณมากเลยครับที่มาช่วยยืนยันอีกหนึ่งเสียงครับไอรีสีดำมาครับโอ้ยินดีครับยินดีครับ ขอบคุณมากเลยครับก็เราตั้งใจทำเรื่องนี้ครับแล้วก็จะยกระดับการบริการและการขายให้มัน เขาเรียกผูกพันกันมากขึ้นน่ะ จึงเป็นเหตุผลที่ผมไปทำสติกเกอร์สีเหลืองมาติดไว้แต่หลังจากวันนี้เป็นต้นไปทุกท่านที่ได้สินค้าจากเราไปตอนแพ็คส่งจะมีสติกเกอร์ตัวนี้แปะติดไปด้วยเป็นคำมั่นยืนยันเราทีมเราว่าจะดูแลหลังการขายทุกท่านอย่างดีครับ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดในสภาวะการที่เราเติบโตมาแบบนี้เราต้องตอบแทนลูกค้าทุกเรื่องที่เราทำได้ แล้วก็เรื่องที่สองคือต้องไม่บิดพลิ้วไม่ทิ้งลูกค้านะครับ ครับ ได้ครับเดี๋ยวผมรบกวนคุณสุปกรณ์ inbox ไปแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมใน รายละเอียดทั้งรูปภาพประกอบกับสเปคประกอบใน inbox นะครับก็ตั้งกล้อง ไลฟ์คุยกันแบบโยกไปโยกมาใช้มือถือถือไปถือมานะครับให้เห็นบรรยากาศนะครับว่าที่โชว์รูมรกๆเล็กๆที่ฉะเชิงเทราเนี่ย แน่นไปด้วย ของดีมีคุณภาพ รวมถึง เรื่องบริการหลังการขายอาจจะย้ำเยอะและถ้าอาจจะเบื่อไม่เป็นไรครับแต่คนที่สัมผัสอยู่แล้วไปช่วยเชียร์เรามาต่อเนื่องอยู่แล้วทั้งตามกลุ่มต่างๆครับเพียงแต่ว่าเราเองก็พยายามจะ ตอบแทนลูกค้าด้วย product ดีๆนะครับก็ DLC Code ไอ้ตัว Canon เฟืองดำเนี่ยจะมาถึงเมืองไทยเดือนหน้านะครับส่งมอบทันแน่ๆตามที่แจ้งนะครับ ยอดจองก็มาใกล้เต็มแล้วนะครับ 7,990 บาทโอ้ผมไม่รู้จะไปหาราคานี้ที่ไหนนะ แล้วรอติดตามนะครับ ผมมาทดสอบตัวบทก่อนที่ทำจริงหลายรุ่นนะครับบางรุ่นก็ไม่ทำนะครับดังนั้นที่ท่านเห็นผมไป unbox ตัว Conical เบอร์ 83 มิลเนี่ยทดสอบมา 2 วันแล้วครับ ตัวนี้เนี่ย เป็นเฟืองที่เป็น 83 มิลนะครับ Conical Burr นะครับซึ่งจริงๆเป็น เฟืองในฝันของใครหลายๆคนนะครับว่าเฟืองใหญ่เนี่ยยังไงคุณภาพการบดก็ดีหน้าตาแบบนี้ท่านอาจจะเห็นกันอยู่บ้างในท้องตลาดนะครับ ต่างประเทศเขาเสนอให้เรามาลองช่วยทำนะครับ เรา test เล่นอยู่แล้วยังมีข้อจำกัดเยอะเรื่อง retention ครับ ซึ่งผมเองคุยกับต่างประเทศหลายคนก็เป็นเรื่องเหตุผลเดียวกันเลยเรื่องนี้จะมาเล่าให้ฟังตอนที่พร้อมที่จะทำไลฟ์สดเรื่องเฟือง Messer ครับที่ผมบอกว่าคุยกันเรื่องเฟือง Messer สักวันดีไหม เหตุผลเรื่องนี้ครับทำไม Messer เนี่ย ถึง ไปลดขนาดเฟืองในรุ่นท็อปของเขาจาก Conical Burr 83 มิล ชื่อ Rober S ใช่ไหมที่เป็น on demand ตัวแสนกว่าบาทของเขาอะ ปกติสเปคแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นเฟือง Conical 83 มิลแบบนี้เลยหมายถึงว่าไซส์นี้เลยนะครับไซส์นี้เลยแต่ว่าเป็นน่าจะเป็นเฟืองสเตนเลสปกติอันนี้มัน coating ไทเทเนียมมานะครับณวันนี้สเปคนั้นไม่มีแล้วนะครับสเปคนั้นโดนลดทอนมาเป็นเฟือง conical burr 71 มิลนั่น ต้องมีเหตุผลแน่ๆเลยเพราะอะไร Messer ถึงไม่ทำทั้งที่ตัวเองทำมาก่อนหน้านี้หลายปีมากไอ้เจ้าตัวสเปคท็อปสุดของเขา on demand นะครับ Top สุดของ on demand เนี่ยครับดังนั้นเนี่ย ตัว 83 มิลเนี่ย ผมเชื่อว่าทำยากแน่ๆสำหรับ single dose ครับ ผมนั่งวิเคราะห์โครงสร้างกับลูกชายตั้งแต่เช้าแล้วเพราะเล่นกัน2วันแล้ว retention มันค้างเยอะเนื่องจากว่าเฟืองมันใหญ่ห้องเฟืองมันใหญ่ด้วย โอกาสที่ผงจะไปตกค้างอยู่ตามห้องเฟืองเนี่ยโอ้เยอะ หายเป็นกำ ซึ่ง single dose หาย 0.102 กรัมเป็นเรื่องปกติแต่หายเป็นกรัมนี่หนักๆพอๆกับ on demand เลยนะฮะดังนั้นต้องมีการ improve แน่ๆในอนาคตดูก่อนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นตัวต้นแบบที่โรงงานส่งมาให้ ยินดีครับวินโอเคเลยครับด้วยความที่อย่างที่ผมบอกครับไซส์เฟือง 48 มิลมัน ผมทดสอบกัน 2 วันนี้ครับวินให้รสชาติที่กินง่ายกว่าแต่ body อาจจะสู้กับตัวนี้ไม่ได้เพราะเฟืองนี้มันใหญ่ขึ้นโดยธรรมชาติมัน body ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้มันจัดจ้านอาจจะดื่มยากกว่าแต่วินเนี่ยดื่มสบายๆ balance balance นะครับ เฟือง 48 มิล conical burr ยังตอบโจทย์แล้วริ้วเฟืองคนละสไตล์ด้วยนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตาม 63 มิล conical burr มาพร้อม measure มาพร้อม measure เลย ถ้าจะให้ผมขายเท่าไหร่ดีนะ บอกไว้คร่าวๆในไลฟ์สดแบบให้ยั่วน้ำลายครับ conical burr 83 มิล single dose ถ้ามาถึงแล้วเราผ่านการ test มาตรฐานเรา เขาจะใช้ชื่อรุ่นว่า Eileen Cyclone 63 ครับ Built in Measure 63 มิล conical burr รุ่นเดียวกับ Nizero มาในราคาล็อตจองแค่100ตัว เคาะไว้ในใจเป็นตุ๊กตานะครับบอกไว้คร่าวๆนะครับ 16,900 บาท มี plasma generator เพื่อลดไฟฟ้าสถิต ในรุ่นนี้ด้วย ราคา retail ปกติหลังจากหมดล็อตจอง100ตัวคิดไว้ในใจคือ 19,900 บาทครับ ยั่วกันไว้ในไลฟ์สดก่อนเลยนะครับ ตัวต้นแบบจะถึงเราเดือนอาทิตย์หน้าแล้วครับอาทิตย์หน้าแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมารีวิวชมกันถ่ายรูปถ่ายผมถ่ายรูป ลายผลิตในโรงงานส่งมาให้เราดูแล้ว ก็ เรียกว่า ยั่วน้ำลายกันเบื้องต้นในไลฟ์สดกับโพสต์ก่อนหน้านี้ไปสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับขอบคุณครับขอบคุณคุณณภัทรนะครับที่ เข้ามาช่วยยืนยันอีกหนึ่งเสียงครับเราอยากให้ลูกค้าที่ได้สัมผัสจริงว่าเราเองตั้งใจทำอย่างจริงจังเนี่ยช่วยแชร์ช่วยเชียร์แบรนด์เล็กๆแบรนด์นี้อย่างต่างจังหวัดครับเราสัญญาว่าเราจะดูแลท่าน อย่างดีแน่ๆครับคุณโยธินฝากติดตามครับเดี๋ยวรอเราทำรีวิวเดือนอาทิตย์หน้าแล้วนะครับคิดว่าอาทิตย์หน้าของถึงไทยช่วงนี้ของทยอยเข้าเยอะผมเลยต้องอยู่ฉะเชิงเทรารอทดสอบตัวเครื่องชงอีก3รุ่นเลยนะครับแล้วก็ตัวบดรุ่นหนึ่งนะครับแล้วตัวบดอีก2รุ่น กายไบเวทก็เข้าเดือนหน้าเช่นเดียวกันนะครับเข้าเดือนหน้าเช่นเดียวกันก็ รอเลยรอเลยไอรีนกำลังเข้าสู่ GS 23คือตัวไหนเอ่ย ไม่ทราบคุณครับ GS 23คือตัวไหนครับหรือ GS 3ครับ ตัวรามา GS 3ไหมครับ ตอนนี้เราเองก็เลยตั้งกล้องไว้ให้ท่านเห็นอยู่เคาน์เตอร์เรานะครับแล้วก็ผมอาจจะพาดูบรรยากาศ ดูรกๆเนี่ยนะครับเคาน์เตอร์กับเครื่อง cool ที่เรามาใช้งานกันจนเราเชี่ยวชาญก็เครื่องพวกนี้ทั้งนั้นแหละครับ เราก็จะมีความรู้มีภูมิจากการใช้งานจริงเครื่องเหล่านี้ไม่ได้ขายออกเลยจะเป็นระดับ inter brand แพงระดับไหนเราก็ลงทุนเพราะว่าท่านทำให้เรามีวันนี้ได้เราต้องดูแลตอบแทนท่าน ท่านจะได้เห็นการใช้งานจริงท่านได้มาทดสอบจริงนะครับแล้วเราก็รู้จริงเพื่อที่จะตอบคำถามท่านได้อย่างจริงๆครับห้องนี้เป็นห้องที่หล่อเล็กอาจจะเดินชมกันสัก 2-3 รอบแล้วที่เคยทำไลฟ์สดห้องหล่อเล็กทำงานซ่อมครับงานซ่อมก็มาต่อเนื่องแล้วก็ชุดอะไหล่ต่างๆก็มีสต็อกอยู่นี่แล้วก็อยู่หลังบ้านอีกชั้นวางหนึ่งนะครับใหญ่ๆแล้วก็มีห้องเก็บของเป็นสต็อกอะไหล่อีกนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวแผงที่เป็น เขาเรียกอะไรดี backdrop ให้ท่านเห็นภาพว่า อ๋อเจ้านี้คือคนนี้แหละที่มันมี backdrop หน้าตาเป็นแผงติดตั้งเครื่องไม้เครื่องมือที่เราเล็กไปใช้ทำงานจริงนะครับแล้วก็เครื่อง cool ต่างๆของผมนี่แหละครับหมกอยู่นี่รกๆอย่างนี้ครับหมกอยู่นี่ครับ ตั้งแต่ตัว นี้ไม่ได้ทำเลยจะใช้ชื่อ Shark นะครับแล้วก็ตัวจะเป็น robot จะเป็นตัวบดกาแฟ high-end ต่างๆเนี่ยก็จะ ตัวบดมือของเราทั้งนั้นเลยครับคีนูคอมมานเดนเต้วันแซดผมมีตั้ง2ตัวหมกอยู่นะครับจะเป็นเนี่ยเครื่อง cool ผมหมดเลยครับ R58 นี่ ตัวแฟร์58นี่เป็นตัวแรกมาจากอเมริกาเองเลยผมนำเข้าจากอเมริกามาครับแล้วก็พวกล็อกนี่ก็เอาเข้ามาเอง ครับแล้วก็เนี่ยครับตัว AM Copy เครื่อง cool เราก็อยู่แถวนี้หมด เอามาให้ชมกันว่า แฟฉันเล็กแต่ว่าเล็กพริกขี้หนูครับเรารู้จริงเราใช้งานจริงเครื่องพวกนี้ลงทุนจริงเนี่ย ก็เพื่อสั่งสมความรู้ความสามารถทักษะในการดูแลหลังการขายทุกท่านนะครับอันนี้คือห้องที่หล่อเล็กก็ทำงานทุกวันครับงานเคลียร์งานซ่อมเร็วๆที่ลูกค้าชมก็คือห้องนี้ครับอันนี้เครื่อง test ใกล้เสร็จละก็น่าจะส่งคืนลูกค้าได้นะครับ Eileen Elegant ครับ โอเคครับมุมนี้มาดูแล้วโอเคมาดูมุมที่วาง display เครื่อง demo ชุดเล็กนะครับอยู่ตรงนี้ครับเครื่อง demo ชุดเล็กอยู่ตรงนี้ครับเป็นอันนี้ set up เป็น black color และนะครับ อวังกาศกับตัวบดอีก 5-6 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็หันมุมมาข้างหน้าก็จะมองเห็นว่าเป็นเคาน์เตอร์ต้นแบบของเราที่เราใช้มาหลายปีแล้วท่านก็จะจำภาพได้ว่ามีไฟดวง3ดวงนะครับเป็นเคาน์เตอร์ไม้วางเครื่อง high-end ที่เราใช้งานจริงชงกาแฟกินกันเองทุกวันที่ห้องนี้แหละครับ แล้วก็มามุมนี้ครับโลโมล่าครับเดี๋ยวมีเวลาต้องทำครับช่วงนี้งานเยอะมากนะครับโลโมล่าครบเซตอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องรีวิวให้ท่านนะครับรีวิวท่านได้ชมกันแบบละเอียดละเอียดอีกรอบนึงนะครับ ระบบต่างๆเตรียมไว้พร้อมและเหลือระบบน้ำลูกชายผมรอติดตั้งนะครับแล้วสุดท้ายก่อนที่จะปิดไลฟ์ครับฝากทั้ง6ท่านติดตามเราต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ ไอรีน-86 องศา C Freezer นะครับตู้แช่ที่ทำอุณหภูมิได้ลบ80องศาอันนี้วิ่งมาถึง84แล้วลบ84แล้วเห็นไหมครับ มันว้าวมากนะถ้าใครรู้ จากอุตสาหกรรมเครื่องเย็นเนี่ย แล้วมันกินไฟน้อยมาก380วัตต์ แล้วก็มัน ทำอุณหภูมิได้ลบขนาดนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าจะ ต้องเรียนตามตรงครับ มันว้าวจริงๆท่านทำ dirty แต่สบาย GS3 มี2รุ่นครับ MP กับ AV ครับลองทักมาสอบถามใน inbox เพจได้ครับเดี๋ยวผมส่งข้อมูลราคาพิเศษพิเศษให้ครับ เพราะมันมี2รุ่นครับ MP กับ AV ครับ ดังนั้นวันนี้ทั้ง8ท่านขอบคุณครับที่เข้ามาอยู่กันในไลฟ์จนจบนะครับก็ได้เห็นอะไรรกๆแบบนี้แหละที่บ้านผมนะครับแล้วก็โชว์รูมFae'Chan 8ริ้วฉะเชิงเทราครับโชว์รูมเล็กๆอยู่ในหมู่บ้านลึกๆครับรกแบบนี้แหละครับแต่ว่าเราเองคล่องตัวในการทำงานมากฝากติดตามเราต่อเนื่องต่อเนื่องครับเราเชื่อว่าเรา จะดูแลหลังการขายทุกท่านได้อย่างคล่องตัวที่สุดเลยนะครับการทำงานแบบนี้ ไม่ต้องมีภาระอะไรในการที่ต้องเดินทางครับทำงานในบ้านตัวเองเลยนะครับ ก็เป็นทั้งบ้านกินอยู่ออกกำลังกายทำงานหาเงินด้วยนะครับแล้วก็ดูแลลูกหลานด้วยนะครับฝากติดตามนะครับผมกงตะหล่อเล็กครับจาก Fae'Chan Coffee Thailand ครับแล้วก็ TL Coffee น้องอุ้ยน้องมดครับดูแลช่วยเหลือกันเป็น partner หลักของเรามาตลอดครับซื้อสินค้าจากแหล่งไหนก็ได้เช่นเดียวกันครับ Fae'Chan Coffee Thailand หรือ TL Coffee ได้ครับบริการหลังการขายเหมือนกันเลยครับซื้อจากที่ไหนก็ได้นะครับ เราเป็นเจ้าของแบรนด์ Eileen พร้อมกันทั้งคู่นะครับดังนั้นแบรนด์ Eileen จะเติบโตต่อเนื่องและผมมั่นใจว่าเด็กรุ่นใหม่อย่างลูกชายผมกับน้องอุ้ย TL Coffee จะทำให้เติบโตต่อเนื่องต่อเนื่องได้อีกในอนาคตนะครับเราจะกำลังจะก้าวเข้าสู่การเติบโตในยุคที่2ครับเราจึงตอบแทนลูกค้าด้วยการที่เราบอกว่าครึ่งปีหลังนี่แหละครับ เทศกาลของดีราคาดีแล้วก็บริการเลิศทยอยเปิดตัวให้ท่านได้เก็บตังค์มา pre-order กันนะครับ ล็อต pre-order นี่ต้องเรียกว่าร้องว้าวอะครับ ถ้าเราเคาะราคาเมื่อไหร่ต้องรีบ CF นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับทั้ง10ท่านที่ยังอยู่ในไลฟ์แล้วก็ฝากติดตามเราในไลฟ์ถัดไปนะครับวันนี้เป็นเฉพาะกิจครับไลฟ์ให้ท่านเห็นได้เห็นว่า-86 องศา Dirty Coffee แก้วแรกในเมืองไทยผมก็ลูกชายดื่มไปแล้วครับดื่มไปแล้วครับเดี๋ยวใครอยากดื่มแวะเวียนมา หาเราที่ฉะเชิงเทราได้เลยครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ-86 องศา Dirty Coffee ครับ แล้วพบกันในไลฟ์ถัดไปครับ ไลฟ์สดจากโชว์รูม Fae'Chan ฉะเชิงเทราครับสวัสดีนะครับ